สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำฐานหกกันนะคะ เราใช้ริบบิ้นสามเส้นค่ะ เพื่อเป็นการง่ายเราจะใช้ริบบิ้นสีต่างกันนะคะ เพื่อจะได้เห็นได้ชัดเจนมากขึ้น ขั้นตอนแรกค่ะ เราจะพับริบบิ้นนะคะ ให้มีความยาวเท่ากับความกว้างของริบบิ้น ทั้งสามเส้นเลยนะคะ เพื่อจะได้สะดวกในการพับมากขึ้น หลังจากที่เราพับริบบิ้นเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาสอดริบบิ้นนะคะ ในที่นี้ขอแทนเป็นสีนะคะ เราจะใช้สีเขียวสอดไปที่ริบบิ้นสีฟ้านะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้สีชมพูสอดไปที่ริบบิ้นสีเขียว แล้วก็ไปคล้องริบบิ้นสีฟ้านะคะ ดึงให้ริบบิ้นนะคะ ไปคล้องอยู่ตรงรอยพับที่เราพับไว้ มันจะรูปทรงคล้ายๆพีระมิดค่ะ หลังจากนั้นคว่ำริบบิ้น เลือกริบบิ้นเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมา ในที่นี้เราจะขอเลือกเป็นสีฟ้านะคะ หยิบริบบิ้น พาดริบบิ้นไประหว่างเส้นสีชมพูและสีเขียว ต่อมาหยิบริบบิ้นสีเขียว พาดไว้ระหว่างเส้นสีฟ้าและเส้นสีชมพู และหยิบริบบิ้นเส้นสีชมพู พาดมาสอดที่ริบบิ้นสีฟ้า โดยที่เส้นสีชมพูทับเส้นสีเขียวไว้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ แบบนี้เราก็จะได้ฐานหกแล้วนะคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ มีอะไรเราพูดคุยได้ใต้คอมเมนต์ได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่เข้ามารับชมวิดีโอ